สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel นั่นเองเนี่ยผมแล้วนี่นะฮะ Seven2 Channel นะก็อยู่กับงานเรื่องปราณสัตว์ป่าทุกคมเขี้ยวและการกำเนิดของปราณสัตว์ป่า ซึ่งในคลิปนี้ตัวผมอาจจะมีบางฉากที่มีการต่อสู้และเป็นการ spoil รวมถึงอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่เป็นการ spoil และถ้าเกิดใครเนี่ยผมที่ยังไม่อยากรับฟังคลิป spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่ตัวผมได้มีการนำมาพูดนั้นอ้างอิงมาจาก www.fandom.com ปราณสัตว์ป่าของอิโนสุเกะแน่นอนนะครับผมว่าหลายคนคงจะงงมากๆว่าเฮ้ยทำไมอิโนสุเกะแม่งมีใครสอนวะ ขนาดทันจิโร่อะมันยังมีคนสอนปราณวารีเลย ขนาดเซนิสึอะมันยังมีคนสอนปราณอัศนีเลย แต่แล้วอิโนสุเกะล่ะมันเอาท่าพวกนี้มาจากไหน ซึ่งในเว็บนี้ได้มีการเขียนไว้ว่า การหายใจเป็นรูปแบบปราณต่างๆ และกระบวนท่าต่างๆ นั้นได้ถูกออกแบบโดยอิโนสุเกะฮาชิมิระ หลังจากที่ตัวเขาได้อาศัยอยู่บนภูเขา และต่อสู้ในการเอาชีวิตรอด ซึ่งในประโยคที่ได้มีการกล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันหมายถึงว่าทุกปราณที่อิโนสุเกะได้มีการใช้ปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 1 หรือว่าคมเขี้ยวใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอิโนสุเกะเป็นคนคิดท่าเองหมดเลย และหลายคนอาจจะสงสัยอีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับพี่ไหนบอกว่าทุกๆปราณมันเกิดจากปราณต้นกำเนิด หรือก็คือปราณตะวันนั่นแหละ แต่แล้วทำไมปราณสัตว์ป่ามันถึงได้โผล่มาจากไหนจากอิโนสุเกะกันล่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูแผนผังนี้กันก่อนเลย จริงๆแล้วปราณตะวันได้ให้กำเนิดปราณวายุ และปราณวายุได้ให้กำเนิดปราณ2ปราณนั่นคือปราณสัตว์ป่าและปราณหมอก แต่ถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะยังงงอยู่ว่าพี่ครับถึงตรงนี้แล้วไม่มีใครสอนอิโนสุเกะจริงๆใช่ไหม ผมจะตอบว่าใช่ครับ จริงๆแล้วอิโนสุเกะฝึกเองทำเองคิดเองคนเดียวทั้งหมดทุกกระบวนท่า ซึ่งไอ้ดาบที่เขาได้มา2เล่มเนี่ยมันก็คือดาบที่เขาได้มีการขโมยมาจากพวกกลุ่มนักล่าอสูรนั่นแหละ ดังนั้นแล้วถึงแม้เขาจะไม่ได้สอบเข้ากลุ่มพิฆาตอสูรแต่ว่าทั้งทักษะและความสามารถรวมถึงกระบวนท่าเขาเองก็แข็งแกร่ง และต่อมาเราพูดถึงปราณสัตว์ป่าในคมเขี้ยวที่1-10 กันบ้าง นี่ขนาดอิโนสุเกะมันคิดเองนะแม่งคิดท่าได้ตั้ง10ท่า ดีไม่ดีกระบวนท่าของปราณสัตว์ป่าอาจจะมากกว่ากระบวนท่าของปราณหลักๆหลายปราณเลยก็ได้ เปิดมาที่ปราณท่าแรกปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 1 เสียบทะลวง ซึ่งท่านี้อิโนสุเกะจะมีการนำดาบคู่ของเขาเสียบเข้าไปบริเวณลำคอของอีกฝ่าย ซึ่งถ้าเกิดโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกอสูรกากๆอ่ะคงจะตายอยู่แล้วใช่ปะเพราะว่ามันถูกเสียบคอ แต่ว่าในภาพตัวอย่างนี้ดูเหมือนว่าอสูรนั้นจะแข็งแกร่งเกินไปหน่อย ดังนั้นแล้วอิโนสุเกะจึงไม่สามารถฆ่ามันได้ และต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 2 ฉีกกระชาก หลายคนที่ได้มีการดูภาค The Movie ล่าสุดอย่างรถไฟนิรันดร์ไปเนี่ยจะเห็นว่าอิโนสุเกะได้มีการใช้ปราณท่านี้ ซึ่งปราณท่านี้อิโนสุเกะจะมีการนำดาบคู่เขาฟันบริเวณตรงหน้าเป็นลักษณะของรูปตัว X และต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 3 เขี้ยวสังหารท่านี้อิโนสุเกะได้มีการใช้ครั้งแรกในการต่อสู้กับมุซัน บอกเลยว่าโคตรโหดอ่ะคือสามารถฟันขาของมุซันได้ ซึ่งท่านี้อิโนสุเกะจะเป็นการโจมตีในตอนที่เขาอยู่กลางอากาศ และอิโนสุเกะจะเหวี่ยงดาบ2ดาบเป็นลักษณะของวงล้อในการโจมตี ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าท่านี้น่าจะแรงกว่าท่า1ท่า2แน่นอน เนื่องจากว่าท่านี้อิโนสุเกะแบบเหมือนตัวเขามีการกระโดดให้ลอยตัวแล้วแบบเลี้ยงส่งพลังในการฟันด้วยอะไรทำนองเนี้ยเขาจึงสามารถตัดขาของมูซันได้ และปราณรูปแบบต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 4 ฉีกกระชากเป็นชิ้นๆ โดยปราณท่านี้อิโนสุเกะได้มีการใช้ครั้งแรกในการต่อสู้กับโดมะ อิโนสุเกะจะมีการกวัดแกว่งดาบอย่างรวดเร็วและแล้วจะเกิดขึ้นดาบในการโจมตีถึง6คลื่นซึ่งในฉากนี้ที่เราเห็นตัวของโดมะนั้นสามารถรับการโจมตีได้ และแล้วปราณต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 5 เขี้ยวคลั่งการโจมตีด้วยคมเขี้ยวนี้จะเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างกว้างขวาง เนื่องจากว่าในฉากนี้ตัวของมูซันได้มีการพยายามในการโจมตีด้วยแส้ของเขา แต่แล้วอิโนสุเกะก็ได้ใช้ปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 5 เขี้ยวคลั่งในการรับการโจมตี ซึ่งผลลัพธ์ปรากฏว่าปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 5 ของอิโนสุเกะนั้นสามารถรับการโจมตีของมูซันได้ และไม่ใช่เพียงแค่เป็นการป้องกันจากการโจมตีของมูซันได้เท่านั้น แต่ว่าการโจมตีของปราณท่านี้นั้นเป็นลักษณะที่ค่อนข้างกว้างขวางอีกด้วย และต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 6 คมเขี้ยวกัดทิ้ง คือในการโจมตีของกระบวนท่าปราณท่านี้นั้นจะคล้ายกับปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 2 อย่างฉีกกระชากมาก เนื่องจากว่าการฟันนั้นเป็นลักษณะของรูปตัว X เหมือนกัน แต่เราจะเห็นว่าปราณสัตว์ป่าในคมเขี้ยวนี้นั้น จะมีลักษณะของรอยดาบและคลื่นดาบที่ค่อนข้างใหญ่กว่ามาก และปราณกระบวนท่านี้นั้นสามารถต่อต้านการเคลื่อนไหวและการโจมตีของมุซัน รวมทั้งสามารถตัดแส้ของมุซันได้อีกด้วย ซึ่งอ้างอิงมาจากฉากที่มุซันพยายามในการโจมตีทันจิโร่ แต่แล้วอิโนสุเกะได้พยายามในการขัดขวาง และต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 7 เปิดประสาทสัมผัส คือถ้าเกิดถามผมนะ ผมคิดว่าปราณสัตว์ป่าทุกกระบวนท่า คิดเองได้หมดเลยยกเว้นกระบวนท่าเนี้ยคือมันไม่น่าคิดเองได้นะ เพราะว่ามันต้องใช้ sense นะ แล้วก็เหมือนกับใช้อะไรบางอย่างในการตรวจจับพลังของศัตรูแต่ว่าตัวของอิโนสุเกะนั้นสามารถฝึกฝนคนเดียว และตัวเขายังสามารถส่งอะไรบางอย่างได้อีกด้วยในการค้นหาตำแหน่งของศัตรูกลางอากาศ และเรียกได้ว่าท่านี้เป็นท่าที่รุนแรงที่สุดของ sense สัตว์ป่าในตัวเขาเลยก็ว่าได้ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดถามผมผมจะบอกว่าผมชอบปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 7 มากที่สุดเลย เพราะว่าตั้งแต่เราดูมาเนี่ยเราจะเห็นว่า เอ้ย เราไม่เคยเห็นปราณแบบนี้มาก่อนเลย ปราณที่สามารถระบุตำแหน่งของศัตรูได้อะไรทำนองเนี้ย คืออย่างมากที่สุดก็คือแต่ละคนอาจจะมี sense เป็นของตัวเองใช่ปะอย่างคานาโอะที่สามารถมองภาพได้ละเอียด และตัวของทันจิโร่ที่สามารถดมกลิ่นของอสูรได้ คือ sense พวกเนี้ยมันคือ sense เฉพาะตัวเว้ย แต่ว่าปราณท่านี้ของอิโนสุเกะเนี่ยมันคือปราณในการตรวจจับตำแหน่งของศัตรู ดังนั้นแล้วนี่คือสาเหตุที่ปราณท่านี้คือปราณที่แกร่งที่สุด และต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 8 บุกทะลวงฉีกกระชาก ซึ่งปราณท่านี้อิโนสุเกะจะมีการพุ่งไปข้างหน้าเขาและแล้วตัวเขาจะมีการฟันไปเป็นลักษณะในการโจมตีรอบข้าง แต่โดยรวมแล้วผมคาดว่าปราณท่านี้ค่อนข้างก๊อกก่อยยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนกับแบบเด็กเล่นเลย <laughs> ที่ผมเดินผ่านแล้วก็ฟันอะไรทำนองนี้ แต่ท่านี้ตัวของอิโนสุเกะได้ใช้ในการต่อสู้กับดากิและเคียวทาโร่นั่นเอง และปราณสัตว์ป่ารูปแบบต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 9 คมเขี้ยวยืดขดเคี้ยว ซึ่งปราณท่านี้เนี่ยมันคือการยืดแขนของอิโนสุเกะในการโจมตี คือฟังดูเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีแบบโง่ๆใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะ โดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยสามารถยืดแขนได้จำกัด เนื่องจากว่าแขนนั้นสั้น แต่ว่าตัวของอิโนสุเกะนั้นแม่งโหดยิ่งกว่านั้น เนื่องจากว่าอิโนสุเกะนั้นสามารถดัดแปลงกระดูกข้อต่อแขนเขาทำให้เพิ่มระยะในการโจมตีได้อีกด้วย ซึ่งปราณท่านี้นั้นตัวเขาได้นำมาใช้ในการต่อสู้กับโดมาเป็นครั้งแรก เรียกได้ว่าตอนนั้นโดมาโดนฟันเองถึงกับเหวอเลยนะ เนื่องจากว่าเขาก็ไม่คิดว่าอิโนสุเกะนั้นจะสามารถฟันถึง ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถึงแม้จะเป็นทันจิโร่เองก็ไม่อยากจะเลียนแบบปราณท่านี้ของอิโนสุเกะ เนื่องจากว่าความสามารถนี้ของอิโนสุเกะนั้นมันคือความสามารถโดยเฉพาะตัวของอิโนสุเกะโดยเฉพาะ ดังนั้นแล้วก็ไม่แปลกเลยที่ปราณสัตว์ป่าได้ถูกคิดค้นโดยตัวเขาเอง และตัวเขานั้นสามารถใช้ได้คนเดียว และต่อมาคือปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวสุดท้าย ปราณสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ 10 เขี้ยวลมหมุนปราณท่านี้เมื่อหลายคนเห็นอาจจะคิดว่ามันปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะแต่จริงๆแล้วในความปัญญาอ่อนนี้ของท่าปราณนั้นก็สามารถรับการโจมตีของโดมะได้โดยเช่นกันเนื่องจากว่าการโจมตีไอเย็นของโดมะได้กำลังเข้ามาโจมตีอิโนสเกะแต่แล้วอิโนสเกะก็ได้ใช้ปราณท่าที่10ซึ่งปราณท่านี้ตัวเขาจะนำดาบทั้งสองข้างเข้ามาหมุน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 ในการปัดเป่าพวกไอเย็นเรียกได้ว่าโคตรแปลกและโคตรเพี้ยนโคตรพิสดารกันเลยดีกว่าถึงแม้จะเป็นทันจิโร่เองก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้คือถ้าเกิดเป็นทันจิโร่เองนะผมคิดว่าทันจิโร่เองอ่ะน่าจะวิ่งหนีมากกว่าแต่แล้ววันนี้คือแบบว่าโหดกว่านั้นอ่ะคือไม่วิ่งหนีแต่แบบเลือกที่จะแบบหมุนดาบอ่ะคือแบบเฮ้ยคือมันแบบแหวกแนวมากเลยเนี่ยผมเป็นปราณสัตว์ป่าที่แบบว่าค่อนข้างจะอินดี้สัสๆอ่ะซึ่งเมื่อหลายคนเห็นแบบนี้อาจจะคิดว่าเอ้ยแล้วสุดท้ายมันสามารถรับการโจมตีได้หรือเปล่าวะผมจะบอกว่าเห็นแบบนี้เนี่ยผมสามารถรับการโจมตีของโดมะได้ด้วยนะฮะดังนั้นแล้วถึงแม้จะปัญญาอ่อนแต่ว่าสามารถใช้งานได้ผลแบบ 100% แน่นอนและต่อมาคือปราณสัตว์ป่ากระบวนท่าแถมอิโนสเกะได้มีการด้นสดคิดขึ้นมาเองซึ่งปราณสัตว์ป่าท่านี้มีชื่อท่าว่าปราณสัตว์ป่าด้นสดเขี้ยวบินหลายคนอาจจะมองว่าท่าที่แล้วก็ว่าแปลกแล้วแต่ท่านี้ก็คือแปลกอยู่เหมือนเดิมนะเนื่องจากว่าอิโนสเกะนั้นได้เห็นว่าณจังหวะนี้เนี่ยมันคือจังหวะดีในการโจมตีโดมะแล้วและในตอนนี้นั้นดาบของคานาโอะก็ได้ปักที่คอของโดมะและอิโนสเกะที่ถูกจับอยู่จะสามารถช่วยคานาโอะได้ยังไงนอกจากแขนสองแขนที่เขานั้นยังสามารถพอซัดพอเหวี่ยงได้แน่นอนว่าเขาได้ตัดสินใจในการปาดาบกระบวนท่านี้นั้นคือการที่อิโนสเกะนั้นได้มีการปาดาบสองข้างไปอย่างรุนแรงและดาบสองข้างนั้นได้มีแรงส่งในการโจมตีให้กับทางฝั่งของคานาโอะและแล้วดาบของคานาโอะที่ปักคอโดมะอยู่จึงมีแรงเสริมตัวของคานาโอะจึงสามารถตัดคอของโดมะได้นั่นเองซึ่งนี่คือปราณสัตว์ป่าทุกกระบวนท่าตั้งแต่1 ถึง 10 รวมทั้งปราณสัตว์ป่ากระบวนท่าที่ตัวเขาเองได้มีการคิดด้นสดดังนั้นแล้วผมคิดว่าการที่อิโนสเกะเนี่ยแม่งไม่มีอาจารย์คอยสอนนะมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะเนื่องจากว่าทุกปราณสัตว์ป่าของมันเนี่ยมันเป็นปราณที่ค่อนข้างจะอินดี้จะจัดในการโจมตีและป้องกันในการโจมตีแต่ถ้าเกิดถามผมว่าได้ผลไหมก็ต้องตอบว่าได้ผลจริงๆและคลิปนี้ขอลาท่านไปก่อนแล้วกันถ้าใครเนี่ยผมอยากรับชมคลิปไหนนะฮะหรือว่าหัวข้อแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ตัวผมก็พยายามในการอ่านแล้วก็เพิ่มพูนหลายๆอย่างอยู่ในตัวดังนั้นแล้วอาจจะทำคลิปช้าอยู่บ้างนะฮะคลิปนี้ขอลาท่านไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ